진짜 너무 빨리 왔어. Happy birthday to you. Happy birthday dear Hannah. Happy birthday to you.
ตอนนี้เป็นเวลาตีสามครึ่งใช่ไหมนะมันจะใช่คือเมื่อกี้เดินผ่านห้องครัวแล้วก็เห็นว่าคุณป้าอ้าวลืมกด คุณป้าห้องครัวเขาแบบมาทำงานแล้วอะ ฉันเพิ่งจะได้นอนมาแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนโอ้โหเสียงคือแบบยังไม่ได้แต่งหน้าเลยทุกคนเพราะว่าไม่ไหวแล้ว สู้ๆวันนี้ ตอนนี้ก็คือโอ้ยหนาวมาก วันนี้ เจ็ดองศาแบบ งงมาก ก็คือเรากำลังจะไป chapel ก็คือมันจะเป็นวิชาเข้าโบสถ์ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าอีฮวามันเป็นมหาลัยคริสต์ใช่ไหม เขาก็เลยจะมีบังคับวิชาเข้าโบสถ์ต้องเข้าแบบทุกเทอม ไม่งั้นจะเรียนไม่จบ ใช่ แต่ว่าเขาก็จะมีให้ชดได้ว่าแบบสมมติถ้าเทอมนี้ไม่ได้เข้าใช่ไหม เทอมหน้าก็จะแบบเข้าโบสถ์สองครั้งต่อ week อะไรอย่างงี้ แต่คือของเราอันนี้จะเป็นแบบ week ละครั้ง ครั้งละสามสิบนาที ไม่ได้มีอะไรมาก แต่จะพาไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไง แต่คือจริงๆอะลาได้เทอมละสองครั้งแบบไม่โดนหักคะแนน ปกติช่วงสอบอะคือเขาจะไม่มี chapel แต่ว่าวิชาที่สอบวันเนี้ยมันแบบ เลยช่วงสอบแบบ official ไปแล้ว ก็คือเขาหยุด chapel ช่วงสอบมาไว้ให้สอง week แต่ว่า นั่นแหละเราสอบ วิชานี้ช้าไปนิดนึงก็เลย ต้องมา chapel แล้วก็เหตุผลที่ไม่ยอมใช้โควต้าหยุด เพราะว่า ถ้าไปเข้าครบทุกครั้งเขาจะแจกกระติกน้ำก็เลย <laughs> อยากได้ ก็เลยว่าจะไปเอา คือเขาก็จะมีของแจกให้ ทุก ทุกเทอมแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้สำหรับคนที่เข้า chapel ครบอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ากำลังจะสายแล้วเดี๋ยวจะวิ่งนะคะด้วย และนี่ก็คือที่เข้า chapel ของเรา มันก็คือโบสถ์ที่ทุกคนเห็นเวลามาถ่ายรูปกัน
우리나라 최초의 여성 병원입니다.
ก็คือแถวรถบัสทุกคนซึ่งถ้ารอแบบไม่ได้ขึ้นอะต้องเดินเอา ไม่ไหวแล้วง่วงมาก ตอนนี้คือสมองไม่อ่านเยอะมากจนแทบจะลืมแล้วว่าหนีฮาวเขียนไง
Two hours later.
อึ้งเลยแหละทุกคน อึ้งของจริง โอ้ย ไม่มีสมองขอ ขอเดินกลับหอกันนะทุกคน อืม ทาดา นี่เป็นทางลงจากหอจะให้ทุกคนดูว่า หอเรามันมองเห็นน้ำซานทาวเวอร์ด้วยทุกคนเห็นไหม คือแบบเป็นวิวเวอร์มาก ก็เมื่อกี้กลับขึ้นหอไปใช่ไหมแล้วก็ไป ทำการ แต่งหน้ามาให้เป็นผู้เป็นคนสักนิดนึง ไหนก็วันเกิดทั้งทีนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะลงไปกินไอติมเจลาโต้ที่เราคอยมาเนิ่นนาน ก็คือว่าสมาคมชาวชินชอนของเรายังไม่มีใครเลิกเรียนเลย ก็เลยจะต้องไปกินไอติมคนเดียวนะคะ เฮ้ยทุกคนมันแอบลมแรง เฮ้ยแอบลมแรงเนี่ย นี่คือร้านไอติมที่เราชอบที่สุด อยู่ในตรอกซอยลึกลับมากทุกคน คือแบบว่าอาหารอร่อยแถวมอเราต้องมาหาตาม ตรอกซอยแบบนี้ เราไปดูกัน
네, 맛있게 드세요.
ตอนนี้คือทางร้านมีแค่เราคนเดียว ใครแวะมาเที่ยวแถว อีแดก็ลองมาชิมได้ ส่วน อืม โอเคระหว่างกินก็จะมารีวิว ข้อสอบภาษาจีนที่สอบไปวันนี้ค่ะ คือข้อสอบอะไม่ยากเพราะว่าเขาออกตามในหนังสือทุกอย่างเลย แต่ว่าที่ยากคือภาษาจีน แบบมันไม่เหมือนตอนเรียนเกาหลีอะที่ว่าแบบถ้าเราจำพยัญชนะจำสระได้ เราจะอ่านออกใช่ไหม แต่นี่คือแบบต้องจำฮันจาแบบ อืม คือมันแบบก็มีความหมายของมันแต่ละตัวใช่ไหม แต่ว่าแบบก็ยังไม่ได้เรียนลึกถึงขนาดนั้น ก็เลยต้องจำทุกตัวแบบ จำทุกตัวเอง แต่แบบเราใจดีมากอะเขาเดินมาบอกเราว่า เออแบบมันมีข้อที่เหมือนว่าต้องแปล จากภาษาจีนเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมเขาก็บอกว่าให้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อะไรอย่างนี้ ใจดีมากแต่รู้สึกผิดที่ทำข้อสอบไม่ได้ ไปภาคหนูจะทำให้ได้เยอะๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่วันสอบตรงกับวันเกิด แต่ก็วันสอบตรงกับวันเกิดก็ อาจจะดีกว่าวันเกิดก่อนวันสอบ เพราะว่าถ้าวันเกิดก่อนวันสอบ วันนี้เราก็น่าจะต้องนั่งอ่านหนังสือทั้งวันหมกอยู่ใน ห้องสมุด อืม คือบรรยากาศดีมาก ทุกคนให้ดูนี่คือ หกโมงครึ่ง ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิก แก๊งชินชนคนที่หนึ่ง เราจะไปเจอสมาชิก อีกกี่คนสามคน และนี่คือ the gang แกมันยังไม่เห็นจะติดก้นหม้อเลยอะ
จะลงจีเหรอ
ฉันไม่เห็นได้ชีสเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย แปลว่าอะไร ยังเรียนไม่ถึง
你有男朋友吗？谢谢你。
我听不懂
我没有朋友。
แล้วก็ตอนนี้คือ เรามีเรียนภาษาจีนตอนสองทุ่ม แล้วก็เดินไปเมาท์มอยไป แล้วก็เรียนไปด้วยเป็น มา Happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday to me. และนี่คือเสียงของฉัน หลังจากร้องเพลงมาหนึ่งชั่วโมง bye bye ผู้ชมหน่อยเร็ว เออ
ไอ จี พี ที เอช วาย เอฟ อาร์ อี เอส เอช วาย ค่ะ follow ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เราได้ทำการแยกย้ายกับชาวแก๊งทั้งหมดแล้วก็เหลืออยู่ พี่ฟาโรสมีไกลบ้านส่วนเราบ้านไกล ตอนนี้เราเข้ามาถึงในโรงเรียนแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินกลับขึ้นหอกันนะคะ
จริงๆแล้วมันก็มีรถนะคะ แต่ว่าอีโก้
อีโก้มันค้ำคอ
ก็ ก็เลยมาเรียนที่ใดนะคะตอนกลางคืนมีรถค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องเดินหมดแล้ว
ไม่ต้องทำตัว
เราแค่อยากเดิน
ก็ตอนนี้มาถึงหอแล้ว อันนี้แบบเลยสี่ทุ่มแล้วก็เลยพูดเสียงดังไม่ได้ แต่ว่าก็จบแล้วกับอีกหนึ่งวันวันสอบและวันเกิดของเรา ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้เรามาทดลองกันเป็น พี่เจียเฟย สาขาเกาหลี สาขาเกาหลี โอเค ได้เวลาแนะนำตัวสมาชิกคนสุดท้าย
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันชื่อว่ามาร์กาเร็ตนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่อังกฤษ ตอนนี้ก็มาเที่ยวเกาหลีค่ะ ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ ก็เลยมากับ
ระวังรถออกไม่มา
มากับคุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ่อคิมฮานาค่ะ
ก็อยู่เกาหลีอยู่แล้วก็เลยพามาเที่ยว
ใช่ อยู่มาสิบปีแล้วค่ะ
ต้องขอบคุณขอบคุณใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็เลย อันนี้เป็นแบบเพื่อนที่บังเอิญได้รู้จักกันตอนที่เราไปแลกเปลี่ยนที่อะไรนะ
ค่ะ
อังกฤษ
ออสเตรเลีย
<laughs> cut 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 นักแสดงไม่คุยกันมาก่อนเลยวะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ